สวัสดีนะฮะทุกท่านเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะย้ายจุดนะครับงาน เข้ามา ด้านในแล้วนะฮะหลังจากด้านนอกเสร็จ ยังเลยพี่
สว่างสว่าง
สว่านร้อย เดี๋ยวเราจะย้าย ขอขยับกล้องสักครู่นะ เห็นไหมเอ่ย แน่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 
ติดมาติดอยู่
ไปได้แล้วพี่
เสร็จก่อน
กินไปไหน
นี่เสร็จนี่
ตัวนี้เป็นปะ
ติดเนี่ยให้โชว์ขอบหน่อย
ค่อย
ใช่ใช่ไหม
มา
เดี๋ยวจะเก็บงานด้านในนะตาม
ด้านในเหรอ
เอาเศษ
เสียสิมาเสียมาใช้หมดเลย ใช้ติดมากสุด
โอเคได้
ได้ของ
อะไรเก็บเศษมา
ได้ของได้ของ
เดี๋ยวนะกะดูก่อนว่าประมาณไหน โอ้นี่ได้
มันมีตัวที่ไม่ตัด
โอ้ยเหลือนี่รุ่นนี้ได้เลยเอามาประมาณนี้ ตัวนี้ยาวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มีเสียมาเยอะเสร็จมี
เศษเยอะหลาย
ใส่ไปช่องหนึ่ง
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันลำซิ่งครับผม หลังจากที่เก็บสีเสร็จไปพักใหญ่ๆเนาะตอนนี้สีก็เริ่มแห้งแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนพักเที่ยงก่อนพักกินข้าวเนาะพี่บ่าวพี่
เศษก่อน
เราลุย
เราชอบกินเศษ
ลุยเพราะว่าเศษเรามีเยอะเราสามารถเอามาใส่ได้เลย
อันนี้คนนึงคนนึงคนนึงสองข้างเลย
กินคู่เลยป่ะ
นี่คนนี้ได้
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ผมไปเตรียมสว่านกับน็อตมานะ
อันนี้เป็นขั้นตอนพิเศษ
แล้วก็เก็บงานผมก็ให้ตัดเชล่า
ทำยากมากจุดนี้
มาก้าวส่งมาส่ง
ส่งอะไร
ส่งไม้เชล่าที่คิดมา
เดี๋ยวผม
ไปคิดมานี่
ไปส่งไม้ฝาให้พี่บ่าวก่อนนะครับ
มาไหนเอิร์ธอุ้ยเอาแบบเข้าเอิร์ธนี่จำเลยกันนี่
ถุงน็อตเราอยู่ไหนเอ่ย
ภาพเลย
ไม่เห็น
ดีมากเลยหมดแล้วป่ะ
น็อตเราหมด
ไม่รู้อ่ะหา
เดี๋ยวไปหาในหลัง
เออตัดอันนี้เอาน่องหน่อยไปเอาน่องหน่อยนี่วะ เดี๋ยวแกตัด
แล้วพี่กดตัด
ไอ้ผมตัด เดี๋ยวบาใส่
อ่ะแค่
ใส่ไส้ทะลัก
คิดแล้วก็มานะ
นี่เด้อ เก็บไปเลยเด้อ
มานะครับ
มันเท่ากันเบิดก่อน
บ่
เนี่ยคิดดูที่รู้ไหม
มาไหมนะทีละตัวเลยเดี๋ยวเขียนไว้ข้างหลังก่อนว่าเลขอะไร
อัน1 2 3เขียนใส่นี่นะ
น็อตไหนจ้า
นี่สอง
สองโอเคจะได้รู้ว่าแผ่นไหน รับรองชัวร์
โอ้ ไม่ได้ตรงนี้ครบเลย
สี่เอา กัปตันลองนี่
ลองเหรอ
ลองยิงเลย
ครับผมเอาเลย
สักแผ่นหนึ่งนี่นี่ดู
จะแรกอยู่นี่
เป็นเนี่ยเป็นแรกนี่
โอ้โห
อันนี้สั้นไป
ได้สิเดี๋ยว
ใช่
รอนี้กันได้
เปลี่ยน อยู่
อ่ะ
มันมาก
ห้า
สเปรย์
หืม
อันนี้บอก
ไหน ไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อย กิน
ปูนเนาะ
อืม อือหือเอากินอ่ะ
เป็ก กลาง
กินยางเลยก็ได้ตัวเลย
เนาะ
เย้
นะ
ลองสียังไม่ให้ดีแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้สวยงามนะติดไม้ฝาให้เสร็จเหลืออีกนิดเดียว
โอ้
ไม้ฝาเหลือแค่ช่วงนี้
สวยสวยสวย
แล้วก็ช่วงบนนะ
มาครับมาเรื่อยๆเลย
ส่วนด้านบนสุดเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะ รอไม้ฝามันเหลือก่อนค่อยว่ากัน ถ้าเกิดไม้ฝาเหลือค่อยไปใส่นอกด้านบนเนาะ
เออ
ถ้ามันไม่เหลือจริงๆเราก็มาสมาร์ทบอร์ดเอา
อืม
อืม
ปลาน่าเยอะป้าน่าเยอะเดี๋ยวเศษปลาที่ละ ไม่ไม่ไม่
เราให้ผมวัดเลย
เออวัดให้มา
ไปเนาะ
วัดโชว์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 
เดี๋ยวผมจะไปวัดนะ
วัดวัดว่าบ้าง
20
สอง
ตลับเมตรนะ
นี่เอาภาพเลย
เดี๋ยวนะ
ภาพ
หมายเลข45
ตลับเมตรดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาตลับเมตรก่อน
อืม
โอ้
นี่เลย
อืมเฮ้ย
เฮีย
ครับ
ครับผม สิบ
ครับ
ของดี
ของดีทั้งนั้นนั่นเอง ของดีทั้งนั้น โอ้ยขาด เดียว
สวยงามมาทำครับ ดีกว่าพักเที่ยง ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห
นะครับผมก็
เดี๋ยวก็
ผมไม่หกเพิ่มเจ็ด
6
44 44 เกือบ45มันคือกระโดดที่บาทเนี่ย
นะไหน
ขอสลัด
ก็กดเอากดแรง
ไม่หมด
ลงเลยเห็นไหม
มันจะตัว
พอ พอ
นั้นบอกเรียกว่า เดี๋ยวนะเอาเลย
ตัดมาแล้วก็ได้
โอ้สวยงามเลยเนาะ
นี่ใช้หมดเลย
ใช้ได้หมด
พยายามเอาเศษมันมาใช้เนาะ อ้าวคุณพ่อมาแล้วผม คุณพ่อมากินข้าวเที่ยงหรือเปล่า
แต่ไม่เลีย
ครับผม
ไป กินแล้วบ่
เราจะ
มามา
ลง
มาเลย ไม่ใช่เหรอ
ฝั่งนู้นใช้ฉากมันเข้าไม่ถึง
นี่
แต่ฝั่งนี้น่าจะได้อยู่
อ่าโดนเลย
ใช้เลยบ่
แบบผมอยาก
โอ้อาจารย์จะเป็นแผนกยิงบอก
ได้
ผมยิงช่วยไหม
ได้
นี่อาจารย์
ซ้ายขวาเลยก็ได้
เออ
เลียจากใบหนึ่งไงนี่
เดี๋ยวไปทางด้วยนะ
ขวาเลย
รอตรงนี้
มีเสียงก่อน เริ่มสูงแล้วตอนนี้
เห็นปะ ต้องเอาประมาณเดือนหน่อยเนาะเมื่อกี้ เราพลิก
ใช่หรือเปล่า
พลิกไปเรื่อยนะ มันหุบ มันหุบใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
นี่กินขอบตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ โอเค โอเค พี่บ่าวก็จะว่าตัดมาเลย
หลุดแล้ว
ครับ
ว่าตัดมาเลยพี่บ่าว
เอาตัวนี้
เรายิงฝั่งนี้ เขายิงฝั่งโน้น
ฮะ นี่ซอ นี่ ไอ้ซอเนี่ย
กินดำๆ นี่หน่อย
อันนี้เอาดินสอออกเลย ที่ว่าข้างในนี่นะ
โอเค
ตัวนี้จะแล่ดำๆ
มันเป็นเร็ว
อ่ะ ตัวนี้ก็แล่ดำๆ นี่ออก
ตัวนี้บ่แม่นบ่
เออ บอกนี่ นี่ดำนิดเดียว โอเค ใบเดียว
ตัวนี้ได้เลย
ได้นะ
หนึ่งตัว
ดูครบนะ
ต้องใส่
เดี๋ยวรอยิงนะทุกท่าน เรากำลังจะตัด
ไป
มา ตัดมาอีก
โอ้ย ครับ ครับ
ไปตัดมาอีกนะ
ไอ้หนู
เอ้ย มันขยับไปเรื่อยๆ นะ
มีสั้นประมาณหมดแล้วบ่ ตรงเนี้ย เก็บหมดแล้วใช่ไหม โอเค จะได้ตัดตัวนี้ไง
มันจะเหลือแต่ว่าไม่ถึงอันเท่านั้น
ไม่ถึงใช่ไหม
นั่นแหละ
โอเค
พี่ข้าง พี่ข้างลูก พี่วะ เออ
เดี๋ยว
เราจะให้จับเชือกนะ
เนี่ย
ใส่แล้วลงเลย กินเลย
เจ้า
กินเลย
โอเค
โอเคยัง
ไม่รู้อ่ะ ไม่สองไม่สาม
กินเลย
เออ มันจะเท่ากันหรือเปล่า เออ
ไม่ ไม่ ภาพคนดูเลย
เออ
เอาไว้
สองเส้นไม่ดี
เดี๋ยว
เดี๋ยวข้างบนมันจะงานเข้าไหม
เดี๋ยว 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 โอ้ คือไปเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เอาเลย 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 ภาพเลย เอาเลย
มันนี่บอก เอาเลยนะ
มาเลย
ครับ เอามา กี่แผ่นแล้วเนี่ย อ่ะ พูดไปเดี๋ยวยื่นให้
สวย
เดียวไม่ขยับเลย
ตัวเดียวมันขยับเหรอ มันยิงล็อกคู่เนาะ
ล็อกคู่
ขอก่อนนะ
โอเค นี่นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ
ล็อกซ้ายขวาได้นะ
ไล่ตามลำดับเลย เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก่อน เออ ตรงนี้ก็ดึงได้ แยกข้างในข้างใน
ลา
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณอีกเจ็ด เจ็ดแผ่น
เอาเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอเค ครบแล้ว ก็คิดว่า โอ้วงกบหน่อยนะครับ
ห้า
ตามไม่ชมกบก็ยังน่าเกลียดนะครับ จะบอกจะปิดคลิปเลยนะครับ โอเคนะผมเรา
รอ รอ รอ
เลยครับ
ยาว โอเคนะ
อะไรนะ
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ อันนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ ทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ